สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะกันยายนของชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีมกรค่ะพฤษภแล้วก็กันเนาะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรพฤษภหรือกันในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นเราไปดู พลังงานหลักนะคะในความสัมพันธ์กันก่อนนะชาวธาตุดิน ขอให้พลังงานหลักค่ะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกับคนคนนั้นหน่อย สี่ถ้วย สี่ถ้วยเป็นไพ่เวอร์ชันแบบ no สน no care สี่ถ้วยนะคะคู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะมีมีนกรกฎพิจิกหรือว่าความสัมพันธ์นี้อยู่ในเวอร์ชั่นที่ เราไปชอบเขาเขาไม่ชอบเรา หรืออยู่ในเวอร์ชั่นที่ เขาพยายามมาชอบเราแต่เราก็ไม่ชอบเขา หรือเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ มีคนงอนง่าย มีคนเอาแต่ใจมีคนทำอย่างไรก็ ไม่ถูกอกถูกใจสักทีไม่รู้ว่าต้องมาไม้ไหนไม่รู้ว่าต้องเล่นมุกไหนไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่เป็นเวอร์ชั่นของความสัมพันธ์ที่ความต้องการมันไม่ตรงกัน อืม รู้สึกแบบนั้นมีใครที่กำลังพยายามกับความสัมพันธ์เวอร์ชั่นแบบนี้อยู่บ้างไหมคะชาวธาตุดินเราไปดูกันนะว่าสี่ถ้วยในที่นี้จะหมายถึงอะไร ถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งนะ มันสามารถหมายถึงอีกคนหนึ่งอะ มีปัญหาคาราคาซังหรือ ความสัมพันธ์ลักษณะประมาณนี้อยู่ในชีวิตมากๆอยู่แล้วก็ได้แล้วก็พอจะต้องเพิ่ม ความสัมพันธ์เข้ามา ในแบบนี้มันเลยกลายเป็นปัญหาตามเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย เออรักซ้อนก็ได้ความสัมพันธ์ที่มีคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วก็เลยไม่สามารถแอดเพิ่มเข้ามาได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือ สี่ถ้วยคือว่าด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันน่าเบื่อมาก น่าเบื่อมากไม่ขยับ เห็นแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะแบบทำให้มันดีกว่านี้ได้อะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าสี่ถ้วยในที่นี้จะหมายถึงอะไรได้บ้าง นะคะในบางท่านนี่เบื่อหน่ายความรักความสัมพันธ์ไปแล้วไม่ได้ชอบแล้วไม่ได้รู้สึกดีแล้วไม่รู้แล้วว่าแบบจะต้องต้องทำยังไงหรือมีความต้องการในความรักความสัมพันธ์นี้บ้างหรือไม่อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ไปดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์กัน ชาวธาตุดิน เก้าดาบ เจ็ด ถ้วยนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็มีไพ่แฮงแมน หน้าไพ่เห็นได้ชัดว่าในความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของความตึงเครียดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของสภาวะการเดาไม่ถูก เดาไม่ออก มีคนนึงค่อนข้างรู้ตัวเองค่ะว่าเป็นที่ต้องการของท้องตลาด มีความป๊อปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกที่จะยังไม่ลงเอยกับใคร หรือเลือกที่จะแขวนความสัมพันธ์ไว้เวอร์ชั่นที่แบบ ไม่ปฏิเสธ เลี้ยงความสัมพันธ์ไว้ รักษาความรู้สึกดีๆไว้ เพราะว่าการที่เวลามีคนมารักมาชอบ มีคนมาฝันถึง มีคนมาพยายามเข้าหา มีคนมาพยายามรู้สึกว่าเราเป็นของมีค่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่มันก็แลกมากับการที่ เลือกที่จะไม่เลือกใครเลยก็ได้ในเวลานี้อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะทำให้อีกฝ่ายที่เป็นฝ่ายเข้าหาเนี่ยมีความรู้สึกเครียดวิตกกังวล แล้วก็ มันมี deadline เกิดขึ้นอยู่แล้ว เหมือนการลงทุนมันมีความคาดหวังในความสัมพันธ์ก็เช่นกันแบบนั้นนะคะ แล้วก็ มีฝ่ายหนึ่งอะแฮปปี้มีความสุขดีมากๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเครียด ได้รับความวิตกกังวล ได้รับความไม่สบายใจ รู้สึกว่าการเข้าหาอีกคนหนึ่งกลายเป็นสิ่งที่มันดูไกลตัว กลายเป็นสิ่งที่มันมองเห็นอยู่ตรงหน้า แต่ว่ามันสัมผัสไม่ได้คว้ามาไม่ได้อย่างนี้ได้นะคะ ถามว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มีคนรู้ไหมว่าต้องแก้ไขยังไงมีนะ แต่มันติดอยู่ที่ ความสัมพันธ์นี้มีคนไม่ยอมเสียสละในสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นผลประโยชน์ที่ตัวเองก็แฮปปี้ดีอยู่แล้ว เป็นแบบนั้น นะ จริงค่อนข้างมีความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ที่เป็นมีนกรกฎพิจิก มีธาตุลมนิดหน่อยค่ะ มิถุนตุลกุม อ่ะ ไปดูกันค่ะธาตุดิน คุณรู้สึกไงกับเขาชาวธาตุดิน คุณรู้สึกไงกับเขา มีไพ่แปดเหรียญนะคะ มีแปดเหรียญ มีเจ็ดถ้วยค่ะ วิวค่ะ สี่ไม้นะคะ มูนค่ะ ราศีมีน แล้วก็มีกันตรงนี้ เฮอร์มิต หน้าไพ่เขาอะค่ะ เขารู้สึกไงกับคุณธาตุดิน Strength ค่ะ ราศีสิงห์ Emperor นะคะ มีเมษ Tower ค่ะ สี่ดาบค่ะ Magician นะคะ แล้วก็เก้าดาบ ว้าว คนที่ทุกข์เป็นเขาอะธาตุดิน ลองดูก่อน ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะ ไพ่พีอาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ ดูกัน อย่างแรก เอาเวอร์ชันเราชอบเขาก่อนเอาง่ายๆ เวอร์ชันที่เราปลื้มเขาเรารู้สึกดีกับเขาเนี่ย เรา รู้นะว่าในความสัมพันธ์เนี่ยมันสร้างพลังงานความคลุมเครือ สร้างพลังงานความไม่สบายใจมาให้เราเรื่อยๆ เรารู้สึกเขาค่อนข้าง make peace make friend กับเรา เหมือนแบบทำความดีกับเราแคร์เรา ในบางจังหวะที่คุณกำลังจะไป เขาก็จะกลับมา take action ในความสัมพันธ์แชทที่มันเคยเงียบๆ มันอาจจะมีสติกเกอร์เด้งมาสักตัวหนึ่งอะไร มันก็เป็นความชุ่มชื่นใจแหละ เพราะเราชอบเขาถูกไหม แต่ว่ามันเป็นแบบนี้เสมอ มันเป็นแบบนี้เสมอ เงียบเสมอ หรือ ลุ่มลุ่มดอนดอนเสมอเสมอ คุณจะรู้สึกอย่างนั้นได้ แต่ถามว่าด้วย ด้วยสภาวะตรงนี้แหละ แล้วมันทำให้เราก็ไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์ได้เสมอเสมอเช่นกัน อืม เรารู้นะว่าสิ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะ ในเวลาเนี้ย มันอาจจะผันผวน แล้วมันก็อาจจะสร้างพลังงานที่ตอนแรกคุณไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงไม่สบายใจ ทำไมมันชีวิตรอบข้างเราก็ค่อนข้าง control ได้ดีนะ การงาน การเงิน control ได้อะไรเงี้ย แต่มันมีพลังงานบางอย่าง หรือความทุกข์ใจบางอย่างที่มันอื่นๆอ่วนๆ แล้วคุณก็แบบ ฉันเครียดเรื่องอะไร ฉันนอนไม่หลับเรื่องอะไร ฉันทุกข์เรื่องอะไร ประมาณเนี้ย แต่คุณก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันมาจากผลพวงของความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า แต่สงสัยแล้ว เห็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจากที่เห็นน่ะ คนคนนี้เวลาเขาก้าวเข้ามา บางท่านเจอกับคนไม่โสด เจอคนไม่โสด อันเนี้ยมันเป็นความก้ำกึ่งในความสัมพันธ์ว่า เขาจะปล่อยความสัมพันธ์หนึ่งแล้วมาหาเราหรือเปล่า หรือเป็นเรานี่แหละ ที่เราอยู่กับความสัมพันธ์เนี้ยมาโดยตลอด แล้วอยู่ดีๆก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาแล้วเรากำลังชั่งใจว่าเราจะทำยังไงกับตัวเราดีในการที่เราก็อยู่กับคนของเรา เราไปปลื้มอีกคนหนึ่งนะคะ เคสต่อมาถ้ามันคือเวอร์ชั่นความสัมพันธ์แบบ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โสดกับโสด มันคือเวอร์ชั่นที่แบบเราก็รู้สึกดีกับเขาแต่ แต่บนความคาดหวังในความสัมพันธ์เนี้ย เราค่อนข้างมีความรู้สึกส่วนตัวนะว่าเราอยู่คนเดียวมันก็ดีอยู่แล้วด้วยนะ ชาวธาตุดินน่ะมีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันก็ดีอยู่แล้ว การได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ในแบบที่คุณอยากที่จะทำคุณได้ทำอยู่แล้ว แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เหมือนก้าวเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าจริงๆเราจะเป็นคนที่มีคู่ได้อะ เป็นคนคนนี้ที่สร้างอะไรแบบนี้ให้คุณได้ เหมือนดึงคุณออกมาจากจุด comfort zone ซึ่งจริงๆมันก็ comfort ระดับหนึ่งนะ เออ การไม่หาความทุกข์ให้ตัวเอง การไม่หาเรื่องให้ตัวเองก็เป็นลาภอันประเสริฐอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ซึ่งคุณอะ ด้วยความที่เป็นธาตุดินอะจะชอบหยิบจับหรือมีอะไรไว้ในชีวิตในแบบที่ control ได้มั่นคง ซึ่งเรื่องของความรักมันไม่ใช่ประเด็น อืม เพราะฉะนั้นอะเรามักจะเห็นธาตุดินในหลายๆคนอะหรือคนที่มีแบบดาวในดวงที่เป็นธาตุดินหนักๆอะอาจบางทีอาจจะโฟกัสไปที่งานเงินหรือเลือกที่จะเป็นโสดมากกว่าคนที่จะแบบ เลือกที่จะใช้ชีวิตคู่อะไรแบบเนี้ย แต่คนเนี้ยเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึก หรือจะลองสักตั้ง อะไรแบบเนี้ยขึ้นมาได้นะคะ เอ่อ ในฝั่งของตัวเขาเองนะคะ เอาเวอร์ชันเรา สองสาม คนก่อน ถ้าในเวอร์ชันเรา สองสาม คนเนี่ย คนนี้คิดไม่ตกนะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเขาคือคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้ว ดั้งเดิมในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอีกคนหนึ่งพี่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันอยู่ด้วยกันได้ด้วยหน้าที่ซะส่วนใหญ่นะ Strength กับ Emperor แล้วก็มีแนวโน้มที่มองว่า มันอาจจะต้องปล่อยความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไป แต่เขายังไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ ยังไง ต้องทำยังไง ถ้า เขาออกมาจากความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วมาเจอกับคุณ มันจะเป็นการหนีเสือป่าตะกรวดไหม หรือยังไง ประมาณนั้นนะคะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่แบบ คุณเป็นคนไม่โสดเอง แล้วเขาโสด พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าแบบ เขารู้ว่าคุณน่ะไม่โสด เขารู้ว่าเขาอยู่ในสถานะที่มันไม่คู่ควร บอกตัวเองตลอดว่ามันไม่ถูกต้อง พยายามตัดใจ ทำได้ยาก เครียด นอนไม่หลับ นั่นคือสิ่งที่เขาเป็น เหมือน เหมือนบอกตัวเองเอาเหตุและผลน่ะมาบอกตัวเอง แต่ความรู้สึกอ่ะ มันไม่ไหว มันไปได้ด้วยเหตุและผล แต่ ความรู้สึกมันอยู่ที่เดิม <laughs> move on เป็นวงกลมๆ อย่างนี้นะคะ ในส่วนของถ้าเป็น คนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โสดกับโสด แบบนั้นนะนะ ตรงนี้อ่ะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ ความสัมพันธ์นี้มันมีความ toxic บางอย่าง อยู่ในความสัมพันธ์ด้วย อืม บางครั้งความสัมพันธ์นี้มีปัญหาในเรื่องของการควบคุม บางครั้งความสัมพันธ์นี้มีปัญหาในเรื่องของการพยายามเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือมีปัญหาในเรื่องของ ตรรกะมากเกินไป ลืมคิดถึงเรื่องของความรักความรู้สึกที่ดี เป็นอย่างนี้ได้ คนคนนี้อาจจะเคยแบบ เหมือน มีความรักความสัมพันธ์มา แล้วพอจะเริ่มการคอมมิตเมนต์หรือมีความรักความสัมพันธ์กับใครใหม่อ่ะ เขาค่อนข้างกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนคนเดิมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องให้เวลาเขาสักนิดหนึ่งนะคะ อืม เห็นแบบนี้ อ่ะ ไปดูในเคสที่ เรา ไม่ชอบเขาหรือเราเคยชอบเขาแต่เราเลิกชอบแล้ว ใช้คำนี้ได้เพราะตรงนี้มันมี Tower อยู่ นะคะ แล้วมันมีสี่ถ้วยไพ่มีสี่ถ้วยให้ตรงนี้ มันหมายถึงสภาวะการแบบพอแล้วจ้ะ พอนะจ๊ะ อย่างนี้ได้ อืม พี่ว่า ปัจจุบันคุณอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในเวอร์ชั่นการทำงานตลอดเวลาหรือแบบ ชีวิตอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง มี Hermit ขึ้น นะคะ มีความกลุ่นๆในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่บ้างนะ มีไพ่ The Moon แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญในชีวิตเลยอะ่ะ พี่รู้สึกว่าชีวิตคุณในเวลาเนี้ยโฟกัสที่สิ่งที่อยากที่จะทำงานการ การหาเงิน เจ็ดถ้วยตรงนี้อาจจะหมายถึงการสะสมของที่พึงพอใจก็ได้ สมมติตุ๊กตา อ่ะ พวกอาร์ตทอย หรือการดูซีรีส์ อ่ะ ความสุขง่ายๆที่คุณสามารถหยิบจับมันได้ด้วยตัวคุณเองอ่ะ คุณใช้ชีวิตแบบเนี้ย ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา จะมาก็มาจะไปก็ไป แต่ไม่พยายาม เห็นอะไรแบบนี้นะ ไม่พยายาม มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ เห็นอย่างเงี้ย อืม เพราะคุณมีความรู้สึกว่า มีแล้วมันไม่สบายใจ แต่ถ้าใครก็ตามที่จะก้าวเข้ามาแล้วเป็นครอบครัวก็ให้โชคชะตานำพามาแล้วกัน แต่ฉันไม่พยายามแล้วจ้ะ อารมณ์ประมาณนี้ ค่อนข้างโฟกัสไปที่ตัวเองโดยที่เหมือนติ่งๆความรู้สึกกับเขาไว้นิดนึง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เอ่อ หนึ่งส่วนห้าประมาณนั้นนะคะ ในส่วนความรู้สึกของเขานะคะ ถ้าเขาคือ คนที่คุณเคยพยายาม แล้วเลิกไปแล้ว หรือ คนที่เขาชอบเราหรือดึงดูดกับเรา เขารู้สึกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่รู้ว่าจะเข้ามาสู้ในความสัมพันธ์ยังไง ไม่รู้เลย ความสัมพันธ์ที่มันพังไปแล้วกับคนที่แบบ ณ เวลานี้ความรู้สึกของคุณ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่โฟกัสแต่อนาคตตัวเอง มีภาวะความเป็นผู้นำ หัวหน้าครอบครัว ใดๆก็ได้ ที่มีความรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่สามารถใช้ หลักจิตวิทยาใดๆมาบีบมาเค้นมาบีบคั้นกดดันคุณได้ เพราะคุณคือคนที่เป็นขั้นอัพไปแล้วอะ Strength Emperor แล้วก็ไพ่ The Magician อะ เพราะฉะนั้นสภาวะความเครียดที่คุณเคยเจอมาหรืออะไรที่คุณเคยเจอมา มันเป็นสิ่งที่พาคุณมาถึงจุดนี้ ดูแล้วคนคนนี้เหมือนแบบเขาค่อนข้างเกรงใจมีความกลัวในการเข้าหาคุณด้วยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะที่ต่างถ้ามันคือความสัมพันธ์ที่มันละทิ้งกันไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งดูเป็นอะไรที่แบบว่ามันดูไม่มีทางกลับมาได้เลยอะ Tower สี่ดาบนี่คือเหมือนแบบ จบแล้วจบเลย แล้วเขาค่อนข้างมีความรู้สึกเหมือนแบบ เอาจริงๆเหรอ ปฏิเสธจริงๆเหรอ ไม่รักแล้วเหรอ ไม่ชอบแล้วเหรอ ไม่กลับมาแล้วเหรอ หรือ เป็นเวอร์ชั่นที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาชอบคุณมากๆอะ เออ จะพยายามยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มาได้เหมือนคุณดูแบบ เออ ไม่รับเรื่องไม่ว่าด้วยกรณีใดๆสำหรับสี่ถ้วยอะนะ อืม เห็น เห็นอะไรแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเราจะเป็นยังไงต่อ แผนการต่อไปสำหรับตัวเขานะคะ เขาคิดจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ชาวธาตุดิน คนคนนี้เขาคิดจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เดท เขาก็ปล่อยจบอะค่ะ <laughs> เดทค่ะ มีเดท มีเก้าถ้วย สิบถ้วย โอเค Justice ค่ะ พี่ว่าปัญหาเราสองสามคนน่าจะจบ ไอ้อย่างแรก สองดาบ Hierophant ปัญหาความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนน่ะจะจบลง ยังเห็นได้ชัด สามถึงหก เดือนเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่อยู่ในโหมดที่แบบ ให้มันยืดเยื้อเรื้อรังนาน เขารู้แล้วล่ะว่า หนึ่งในสองในสามในสี่ หรือคนที่เข้ารอบ semi-final หรือณปัจจุบันถ้าเขามีใครอยู่ในความสัมพันธ์ก็ดี แล้วคุณเป็นหนึ่งใน choice ตรงนั้นที่เพิ่มเติมเข้ามาอะไรเงี้ย ปัญหาความสัมพันธ์นี้จะจบ เดี๋ยวเขาจะมีการเลือก อย่างชัดเจนนะคะ จาก จากในหลายๆคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้แหละนะคะ จบความสัมพันธ์อื่นๆไป แล้วก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง เลือกคนที่เหมาะสม เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่เคาะแล้วแหละ เออ คนนี้แหละอยู่ด้วยกันยาวๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นในเคสแบบเราสองสามคนก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ ไปลุ้นนะ ว่าจะเป็นเราหรือเป็นใคร เพราะว่า หน้าไพ่ค่อนข้างขึ้น ขึ้นมาบ่งบอกได้ ได้ชัดเจนว่าแต่มันจะจบแหละ เดี๋ยวเรื่องนี้มันก็จะจบแหละ ถ้าเราได้เลือกเราก็ได้เป็นผู้ที่ถูกเลือก ถ้าไม่งั้นก็สามารถเป็นคนอื่นได้ เพราะเนี่ยมันคือคลิปลายธาตุซึ่งมีถึงสามลัคนาราศีอยู่ในนั้น นะคะ ซึ่งมันสามารถเป็นลัคนาราศีของคนที่ได้เป็นตัวจริงได้ และลัคนาราศีของคนที่เป็นตัว แบบต้องออกไปหา next station ใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เคสต่อมา ถ้าความสัมพันธ์นี้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นไม่ชัดเจน แต่ไม่ได้มีคนคุยเยอะ เออ อันเนี้ยมันก็จะเป็นจุดที่เหมือนจะเข้ามาบอกถึงเป้าหมาย ในความสัมพันธ์นะ ว่า ความสัมพันธ์เนี้ย จะเป็นแค่เพื่อนไหมหรือมากกว่านั้น เออ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าแบบ มัน จะคนรักไปแล้ว คนชอบไปแล้วอะไรเงี้ย จะเป็นเพื่อนกันมันไม่ได้อะ รู้ เพื่อนมีเยอะละ เข้ามาในความสัมพันธ์ที่ต้องการหาคู่ ประมาณนั้น ก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาพูดเรื่องคู่อย่างชัดเจนนะคะ ว่าต้องการมีเราไว้ในชีวิตเวอร์ชั่นเป็นคู่ชีวิตหรือเวอร์ชั่นเป็นเพื่อนเช่นกัน ก็จะได้รับรู้เช่นกัน เป็นแบบนี้ แต่ให้ระมัดระวังมีค่อนข้างมีความสุ่มเสี่ยงในในเวอร์ชั่นของคนที่แบบ ถ้าใครดีลกับคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้มากๆอ่ะ คุณจะรู้นะว่าแบบในความสัมพันธ์เนี้ย สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะต้องมีมีอยู่อยู่ในตัวของเราเสมอๆคือเชื่อให้ได้ว่าคนที่ ศีลเสมอกันน่ะจะมีโอกาสได้ลงเอยกัน คือถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้เจ้าชู้กับใคร เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอ่ะ มันจะค่อนข้างดึงดูดคนที่มีพลังงานเหมือนเหมือนกันเข้ามา เช่นกันนะ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องบอกตัวเองนะคะ แต่มีโอกาสที่จะได้พบความรักความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต นี่ไม่ใช่ปัญหาของคุณ มันคือปัญหาของเขาที่เขาจะต้องไปจัดการมาให้เรียบร้อยนะ ขอไพ่หน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ อันนี้คือแผนในอนาคตนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะธาตุดิน คิงถือดาบนะคะ Hermit แนวโน้มยังเงียบเลย คิงดาบ Hermit เนี่ย เด็กถือไม้ Queen ถือถ้วยนะคะ อืม หนึ่งถ้วยค่ะ และ Tower นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะ มันจะมีจังหวะที่ยังไม่พอเหมาะพอดีในความสัมพันธ์นะคะ จะมีคนนึงแน่ๆที่ไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็จะมีคนที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้หรือความสัมพันธ์ใหม่ ใดๆนะคะ เพราะในอนาคตอ่ะมันมีเกณฑ์ที่ชาวธาตุดินอ่ะจะมีคนที่แบบเริ่มเริ่มค่อยมีความรักความสัมพันธ์เข้ามา เริ่มไม่โสด เริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาพัฒนาได้อ่ะโดยส่วนหนึ่งดาวราหู เนาะ มีทั้งดาวราหู มีทั้งดาว เสาร์ในบางท่านในตำแหน่งที่เขาเคลื่อนไปอ่ะ คุณมีดาวศุกร์ standby อยู่ถึงไม่ใช่ลัคนาคุณก็เถอะ มันก็อาจจะนำพาให้คุณได้มาเจออะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าดาวศุกร์อ่ะเป็นดาวเกี่ยวกับความรักไง อืม ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะอาจจะเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองในบางลัคนาราศีด้วยอะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้ได้ เคสต่อมา ในเกณฑ์ของ ความสัมพันธ์ที่ เป็นเราสองสามคน เราสองสามคนน่ะ คนหนึ่งยังรักมากยังพยายามมากแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะอยู่ในโหมดที่เริ่มนิ่งเริ่มเฉย นะคะจะมีใครเออเขาเรียกไงจะมีใครคนนึงเป็นคนส่งสัญญาณที่บ่งบอกให้เห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะแบบพอแค่นี้หรือมันควรจะจบอย่างนี้ได้ นะแล้วก็เคสต่อมานะคะถ้าเป็นความสัมพันธ์เหมือนแบบคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะ มีคนคุยเยอะหรือมีคนคุยคนเดียวอะไรเงี้ยพี่ว่ายังอยู่ในโหมดที่ค่อนข้างเงียบประมาณนึง นะคะเงียบประมาณนึงถามว่าจะมีการคุยให้ได้รู้ให้ได้ทราบให้ได้เข้าใจไหมมี นะคะมันจะเป็นการเหมือนแบบ เปิดใจคุยอะกับอีกคนหนึ่งอะด้วยความเงียบอะมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะได้รับความกดดันแล้วเปิดใจคุยว่าสรุปอะเราสามารถไปต่อกันได้ในสถานะคนรักหรือเปล่าหรือแบบเธอว่างหรือเปล่าเธอโสดไหม เราเป็น ลองพิจารณาความรักความสัมพันธ์นี้ได้ไหมเห็นอะไรแบบนี้นะคะ มีคนได้รับการเปิดใจนะคะให้โอกาสแต่ก็มีบางคนที่ไปต่อไม่ได้ ด้วยไพ่ปฏิเสธและ Tower เพราะอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมหรือยังไม่ได้คิด ก็เป็นอย่างนั้นได้ อืมเพราะฉะนั้นพี่เอาใจช่วยขอให้คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ได้ คู่ควรกับสิ่งที่ตัวเองมีดึงดูดสิ่งที่ตัวเองสมควรที่จะได้เข้ามานะคะเอาใจช่วยขอให้ได้พบรักที่ดีในวันหนึ่งนะอ่ะ <coughs> ไปดูกัน ขอไพ่หน่อยนะคะให้ชาวธาตุดินนะ ไพ่แนะนำจ้ะ ตื่นเต้นใครตื่นเต้นเนี่ย ธาตุดินอาจจะจริงๆหรอฉันจะมีแฟนจริงหรอฉันตื่นเต้นนะ เข้าวัดทำบุญบ้าง ไพ่บอกไปเข้าวัดทำบุญบ้างเหมือนแบบทำสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำสิ่งดีๆคิดสิ่งดีๆพูดสิ่งดีๆเดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งดีๆก้าวเข้ามาหาคุณนะนะ อืม จีบได้ปะอืม มีคนแบบอยากจีบจริงๆอยากมีความรักโอ้ยดวงดี คุณมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่หรือเปล่าธาตุดิน เออไปซื้อติดไว้ ทำทีละเรื่องนะคะแล้วก็มีไพ่ไปเที่ยวกันหน้าไพ่ค่อนข้างโอเคเลยนะเนี่ย นั่นแปลว่าจริงๆอ่ะมันเหมือนเป็นพลังงานอย่างที่พี่เคยบอกว่า คำว่า คู่สมพงษ์อ่ะ ถ้าเราได้เจอคนที่ support ซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นคนที่ สามารถดูแลกันได้ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกนะ ถ้าสมมติคุณเลือกที่จะอยู่กับใคร แล้วคุณสมมติคุณตัดเรื่องของความรู้สึกส่วนตัว ความชอบส่วนตัวออกไป ถ้าคุณไปใช้เวลาอยู่กับใครมากๆในช่วงช่วงหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าช่วงนั้นชีวิตคุณดีอะ ให้คุณอนุมานไปได้ก่อนเลยนะว่า คนนี้ดวงสมพงษ์กับเรา ดวงแบบ support เราไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงิน เอาที่มันเห็นง่ายๆอะ เรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะมันจะเป็นจุดที่เหมือนแบบลดการปะทะลดการทะเลาะไปได้แล้วส่วนหนึ่ง ที่เหลือก็ค่อยมาดูเรื่องของนิสัยใจคอ ซึ่งสมัยก่อนเวลาที่เขาเหมือนแบบดูดวงส่วนตัวสมัยโบราณจับดวงสมพงษ์อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนอยู่กับใครแล้วเจริญอะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วพอมาอยู่ด้วยกันแล้วพอมันเจริญ มันไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาภายในครัวเรือนอะไรเงี้ย เหมือนสมัยโบราณนะคะ มันก็เลยทำให้อยู่กันได้ยืด เราค่อยๆมาปรับในเรื่องของความรักความรู้สึกที่ดีอะไรเงี้ย ซึ่งมันตรงกันข้ามกันในปัจจุบันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆ เราตัดปัญหาในเรื่องของถ้าเรารู้สึกสับสนกับความรู้สึก เราเอาเวอร์ชั่นที่มันจับต้องได้ไปก่อน อยู่กับคนไหนแล้วรู้สึกว่าสบายใจระดับหนึ่ง อยู่กับคนไหนแล้วรู้สึกว่าเจริญขึ้นระดับหนึ่ง ให้ลองเลือกจากสิ่งนั้น ซึ่ง ลองดูค่ะ จากหน้าไพ่ลองทำประมาณนี้ดู เพราะคู่ของคุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนแบบสามารถเกื้อหนุน support กันได้ พอมาอยู่ด้วยกันช่วงที่คบกันชีวิตเจริญ เราเจริญเขาเจริญนั้นแปลว่าได้แล้วล่ะ เนาะ ประมาณนี้ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกกันยายนของชาวธาตุดินนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ